กฎภาษีใหม่ของไทยเรื่องรายได้ต่างประเทศเป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากๆนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นนักลงทุน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเคลียร์ๆเลยว่ามันกระทบกับเรายังไงบ้าง
ใครที่ลงทุนในหุ้นสหรัฐหรือว่าตลาดต่างประเทศอื่นๆ อยู่ต้องฟังทางนี้เลยครับ เพราะว่ากฎเกณฑ์ภาษีที่บ้านเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างเป็นทางการตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบแผนการลงทุนและวิธีการจัดการภาษีของทุกคนแน่นอนครับ
เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลยนะฮะ เริ่มจากกฎหมายมันว่ายังไงกันแน่ แล้วภาษีจากกำไรหุ้นสหรัฐกับเงินปันผลเนี่ยมันคิดต่างกันยังไง มี checklist อะไรบ้างที่ต้องเตรียม แล้วก็จะปิดท้ายกันด้วยวิธีวางแผนภาษีแบบฉลาดฉลาดๆเพื่อลดความเสี่ยงกันครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับ กฎใหม่ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างสำหรับรายได้จากต่างประเทศ หัวใจสำคัญการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลยนะครับ มันคือเรื่องของเวลาครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะฮะ ก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เรามีช่องว่างอยู่ คือถ้าได้กำไรปีนี้ แต่รอเอาเงินเข้าไทยปีหน้า แบบนี้รอดไม่ต้องเสียภาษี แต่กฎนั้นมันจบไปแล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ย ไม่สำคัญแล้วว่ารายได้จะเกิดปีไหน ถ้าเอาเงินเข้าไทยเมื่อไหร่ ก็ต้องเสียภาษีในปีที่นำเงินเข้ามา นั่นแหละครับ คือจุดเปลี่ยน แล้วคำถามคือกฎหมายนี้มันใช้กับใครบ้างล่ะคำตอบก็คือ คนที่เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในไทย หรือ Thai Tax Resident ครับ นิยามก็ง่ายมาก ๆ เลยนะฮะ ก็คือ ใครก็ตามที่ตัวอยู่ในเมืองไทย รวม ๆ กันแล้วเกิน ร้อยแปดสิบ วันในปีภาษีนั้นๆ ก็จะเข้าเกณฑ์นี้เลย ไม่เกี่ยวกับสัญชาติเลยครับ หลักการมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ครับ คือถ้าเราเข้าเกณฑ์เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในไทยเมื่อไหร่เนี่ย เงินได้จากต่างประเทศที่เอาเข้ามา ก็จะต้องถูกเอาไปรวมคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือ พี ไอ ที ตามฐานภาษีของเราเลยครับ คือตั้งแต่ ห้า ไปจนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาเจาะลึกกันที่เคสที่หลายคนน่าจะสนใจที่สุดกันดีกว่าครับ นั่นก็คือการลงทุนในหุ้นสหรัฐ เพราะว่ารายได้จากหุ้นเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง แบบหลักๆ เลย ซึ่งวิธีคิดภาษีเนี่ยต่างกันคนละเรื่องเลยครับ มาดูกันชัดๆนะครับว่ามันต่างกันยังไง เริ่มที่กำไรจากการขายหุ้นหรือ capital gains ก่อน อันนี้มีข่าวดีครับ คือที่ฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่เก็บภาษีส่วนนี้จากนักลงทุนต่างชาติอย่างเรา แต่พอนำกำไรนั้นกลับเข้าไทยปุ๊บ ต้องเสียภาษีที่ไทยตามฐานของเราครับ ส่วนเงินปันผลหรือ dividends อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือฝั่งสหรัฐเขาจะหักภาษีเราไว้ก่อนเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์และพอเราเอากลับไทยเนี่ยก็ต้องเอามายื่นภาษีอีกที แต่เราเอาที่โดนหักไปแล้วเนี่ยมาเป็นเครดิตภาษีได้ครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาขยายความเรื่องเงินปันผลกับเครดิตภาษีกันหน่อยดีกว่าครับ เพราะตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่หลายคนอาจจะงง แต่ว่ามันสำคัญมากๆเลยนะฮะสำหรับการวางแผนภาษี รู้ไหมครับว่าปกติแล้วเนี่ยสหรัฐเขาจะหักภาษีเงินปันผลจากคนต่างชาติโหดมากนะฮะ ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่โชคดีที่ไทยเรามีอนุสัญญาภาษีซ้อนกับเขาทำให้เรามีสิทธิ์จ่ายแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ แล้วจะทำยังไงล่ะ ง่ายนิดเดียวเลยครับ แค่กรอกฟอร์มที่ชื่อว่า ดับเบิลยู แปด บี เอ็น แล้วก็ส่งให้โบรกเกอร์ที่เราเปิดบัญชีไว้ แค่นี้เองครับ เขาก็จะจัดการลดภาษีให้เราอัตโนมัติเลย เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างง่ายๆกัน สมมุติว่าเราได้เงินปันผลมา พัน ดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้สำคัญนะครับ เพราะนี่คือยอดเต็มๆที่เราต้องเอาไปใช้คำนวณภาษีฝั่งไทย และเพราะว่าเรายื่นฟอร์ม ดับเบิลยู แปด เบน ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ฝั่งสหรัฐก็จะหักภาษีณที่จ่ายไว้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งก็จะคิดเป็นเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ไอ้เจ้าเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ก้อนนี้เนี่ยแหละครับที่เราเรียกว่าเครดิตภาษี ซึ่งเป็นตัวสำคัญที่เราจะเอาไปใช้ลดหย่อนภาษีที่ไทยได้นั่นเองครับ พอเข้าใจหลักการคิดภาษีแล้วเนี่ย อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การเตรียมเอกสารครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าต้องเตรียมอะไรไว้พร้อมบ้าง เชื่อเถอะครับว่าการเก็บเอกสารพวกนี้ให้ครบเนี่ยจะช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยตอนยื่นภาษี ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการซื้อขาย ราคาจำนวนหุ้น บันทึกค่าธรรมเนียมต่างๆ แล้วก็ใบแจ้งยอดที่บอกว่าเราแลกเงินที่เรทเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือใบแจ้งยอดเงินปันผล กับหลักฐานว่าเราโดนหักภาษีที่ต่างประเทศไปแล้วเท่าไหร่ เพราะนี่คือหัวใจของการขอเครดิตภาษีเลยครับ ทีนี้ถ้าลองเอามาเทียบกับการลงทุนในหุ้นไทยที่เราคุ้นเคยกันดี ก็จะเห็นเลยว่ามันต่างกันคนละขั้วเลยครับ อย่างกำไรจากการขายหุ้นไทยในตลาดเนี่ยเราไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นสหรัฐเนี่ยกำไรที่เอาเข้ามาต้องเสียภาษีนะฮะ ส่วนเงินปันผลก็เหมือนกัน ของไทยโดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จบเลย แต่ของสหรัฐเนี่ยต้องเอาไปรวมคำนวณกับรายได้อื่นด้วย มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาดูเคล็ดลับและกลยุทธ์เล็ก ๆ น้อยๆ ที่จะช่วยให้เราวางแผนภาษีได้ดีขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นออกไปได้ครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่เอาไปใช้ได้จริงเลยนะครับ ข้อแรกเลย ย้ำอีกที ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น ห้ามลืมเด็ดขาด ข้อ สอง ลองใช้บัญชีธนาคารแยกกันดูครับ บัญชีเงินทุน บัญชีกำไร จะได้ตามรอยง่าย ๆ ข้อ สาม อันนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ ถ้าเราขาดทุนจากการลงทุนเนี่ย เราจะเอาไปหักลบกับรายได้อื่นอย่างเงินเดือนไม่ได้นะครับ และข้อสุดท้ายต้องคอยติดตามข่าวสารอยู่เสมอ อย่างตอนนี้ก็มีร่างข้อเสนอเรื่องขยายเวลาเอาเงินกลับเข้าประเทศเป็น สอง ปี แต่ก็ยังไม่เป็นทางการนะครับ ต้องรอดูกันต่อไป แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนจะจากกันไป มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนระยะยาว ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลย
เรื่องนั้นก็คือ ภาษีมรดกของสหรัฐอเมริกาครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ภาษีมรดก คือกฎหมายของเขาเนี่ยระบุไว้เลยว่าถ้าคนต่างชาติไปถือครองสินทรัพย์ในสหรัฐ ซึ่งก็รวมถึงหุ้นบริษัทอเมริกันด้วยนะฮะ จะต้องตกอยู่ภายใต้กฎหมายภาษีมรดกของเขาด้วย
และจุดที่น่าตกใจมันอยู่ตรงนี้ครับ วงเงินที่เขายกเว้นให้สำหรับคนต่างชาติเนี่ยอยู่ที่แค่ หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองครับ นั่นหมายความว่าถ้าพอร์ตหุ้นสหรัฐของเรามีมูลค่าเกินกว่านี้เมื่อไหร่ ส่วนที่เกินมาอาจจะต้องเจอกับภาษีมรดกในอัตราที่สูงมากๆเลยทีเดียว นี่ก็เลยเป็นคำถามทิ้งท้ายที่อยากให้ทุกคนลองกลับไปคิดดูครับว่า พอร์ตการลงทุนระยะยาวที่ค่อยๆ สร้างกันมาเนี่ยได้เตรียมพร้อมสำหรับความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่อย่างภาษีมรดกแล้วหรือยัง นี่คือโจทย์ใหญ่จริงๆนะครับสำหรับนักลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศทุกคนที่ต้องกลับไปทบทวนแผนของตัวเองกันให้ดีๆครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน